นี่แป๊บเดียวไม่ถึง10 นาที ไม่เยอะเลยอะ ลูกใหญ่นะ นี่แป๊บเดียวไม่ถึง10 นาที สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาออมหอยนะคะ ออมหอยแบบอีสานนะคะนี่หอยเราไปงมมาเองเนาะ นี่หอยขมสวีเดนนะคะนี่หอยขมสวีเดนอ้วนๆเลย อันนี้เราแช่น้ำล้างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครจะตัดก้นก็ได้เนาะนี่ต้องตัดก้นก่อนแต่ว่าอันนี้เปลือกมันแข็งก็เลยไม่ได้ตัดนะคะ นี่เครื่องแกง กระเทียม ใส่ลงไปหอมแดง พริกนะคะพริก ตะไคร้ใบมะกรูด อันนี้เครื่องแกงอ่อมเรานะจ๊ะ เราจะใส่ลงไปเลยอันนี้เอาไว้ใส่ทีหลังนะคะใบหอม แล้วก็ตำให้ละเอียดไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ใส่เกลือไปนิดหน่อย ค่ะเราจะใส่หอยลงไปเลย ตอนน้ำเดือดแล้วนะคะใส่หอยลงไป ใส่เครื่องแกงนะคะที่เราตำไว้นะคะลงไปนะคะ ตำหยาบๆนะคะ ใส่ปลาร้าลงไปนะคะ ชูรส น้ำตาลนิดหน่อยตัดรสชาตินะคะน้ำปลา ข้าวคั่วนะจ๊ะ ใส่ข้าวคั่วไปให้หอมนะคะจากนั้นก็คนให้เข้ากัน ปรุงเสร็จแล้วก็ชิมรสชาติตามต้องการนะคะแล้วเราก็ใส่ผักเท่าที่มีนะคะเรามีแค่นี้เนาะ เรา มีแค่ต้นหอมก็ใส่แค่ต้นหอมนะคะ ใส่ผักเท่าที่มีเลยใครจะใส่ผักอะไรก็ใส่ไปนะคะ ผักชีลาวก็ใส่ได้แต่เราไม่มี อ่อมหอยแซ่บๆเลยจ้า อ่อมหอยจูบ อ่อมแบบอีสานอีสานนะคะนี่น้ำ ข้นๆ แซ่บๆ หอยจุ๊บ หอยขมสวีเดนนะคะ อ่อมหอยขมสวีเดน นี่เราไปงมมาเองเลยนะคะ งมเอง อ่อมเอง กินเอง